สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนกันอีกเช่นเคย และอีกเช่นเคยกับคลิป react น่ารักน่ารักของบรรดา น้องๆทั้งหลาย
ใช
และวันนี้ก็ขออีกสักหนึ่งละกัน
่
เอานิดนึงละกันกับเป็นแบบ9คำถามมิวกับเรื่องสุดฮาที่ลืมไม่ลงแถมมีแอบแซวกลัฟหนักมาก
อ่า
กันนิดนึ
เออประโยคท้ายนี่น่าสนใจมาก
ง แอบแซวกลัฟหนักมาก ไม่จริง เราไม่เชื่อว่ามิวจะไม่จริงเขาไม่ไรน้องอีกไม่กล้าแซวน้องเยอะโลไม่แกล้งน้องหรอกเดี๋ยวมาดูว่าอ่ะแกงไม่แกง
ๆไม่แกล้งน้องใช่ไหมเออ
ไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ค่ะ
มิวเป็นฤดูอะไร
ต้องตอบว่าทุกฤดูสิครับ Season of You นะครับอย่าลืมไปฟังด้วย
ขายของ
ฤดูใบไม้ร่วงแล้วกันดูอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็อาจจะมีแบบ feel ทั้งเย็นทั้งร้อนเพราะผมเป็นคน sensitive ครับมีหลายอารมณ์ครับ
ไหนยังยิ้มแบบกลัฟ
ถ้าชอบยิ้มแป้นๆน่ะยิ้มไง
มุมหล่อเขาแหละ
หล่อหล่อ
มุมหล่อเขา
สวัสดีครับทุกคนมิวศุภศิษฏ์ครับมาฟัง9คำตอบของมิวกันได้เลยครับผม น่าจะเป็นที่ดวงตาครับผม
มิวตาโต
บอกว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจครับ
มิว
นะ
<laughs> นางตาโตไงตา
เออ
ยาวตายาว
อืมแต่
ตอนนั้นเห็นตีนกาแล้วแหละ สามารถลืมตาลืมตาลืมตา
กวนเรา
ก็จะบิดบิดขี้เกียจครับแล้วก็จะลงเตียงด้วยเท้าขวาครับผมเพราะว่าเคยก้าวเท้าซ้ายแล้วแบบชีวิตพังมากในวันนั้น เฮ้ยนั้นตาอันนี้ขาจริงแต่เคยลงเท้าซ้ายแล้วแบบพังมาก ไปถ่ายซีรีส์ทุกคนถ่าย outdoor ฝนตกไม่หยุดกองไม่เป็นใจไฟดับ
สายมู
ไม่ใช่ครับผมเป็นคนที่เชื่อเฉยๆ
<laughs>
เอ้ยวันนี้เขาห้ามใส่สีแดงสีนี้ได้ครับผมจันทร์กำลังจะมีสีแดงไม่ได้เชื่อครับผมใส่ตามเฉยๆก็ฝากถึงทุกคนนะครับระวังเรื่องสีเสื้อด้วยนะครับไม่ได้เชื่อครับผม
ทุกวันนี้แบบตามเป๊ะ <laughs> ตาโตตั้งแต่เด็กเลย
ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินอวกาศครับเหมือนผมเป็นคนที่แบบชอบเรื่องอวกาศชอบเรื่องดวงดาวตอนนั้นชอบเรื่องอาร์มาเกดดอนมากเลย
อเมริกันดีใครก็ชอบ
เท่ดีพอตอนดูเดอะมัมมี่ปุ๊บก็เลยอยากเป็นนักโบราณคดี
เปลี่ยนไปตามหนัง
อยากไปสำรวจพีระมิด ตอนเด็กอยากหลายอย่างมากเลยอยากเป็นจิตรกรด้วยอยากเปลี่ยนทุกปีครับ เคยสอบตอนเด็ก
เรื่องอ่ะ
ตอนมัธยมต้น แล้วน้ำลายไหลแบบทั้งโต๊ะเลยอะ
หลับ
เหมือนเราเสร็จก่อนไงแล้วก็นอนรอ
อ๋อนอนเหรอ
แล้วก็แบบอาจารย์ก็มาสะกิด แล้วก็ลืมตามาแล้วอาจารย์ทำหน้าแบบนี้ แล้วก็หยิบกระดาษมาแบบนี้ แล้วชุ่มมาทั้งอันเลย แล้วก็แบบทุกคนในห้องหันมามองแล้วตื่นมาแล้วคือแบบเสื้อเราแฉะหมดเลยอะแล้วแบบบนโต๊ะก็เป็นนอง เอาไปตากแห้งครับ
โอ้สงสารอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ตัวอะไรที่สุด
ตอนเด็กจะกลัวผีมากๆครับ
กลัวความมืด
เพราะว่าตอนเด็กเวลาถูกทำโทษจะชอบ
อืม
โดนขังในห้องน้ำแล้วแบบเวลาเข้าไปนั่งคนเดียวแล้วแบบโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยอะ
แล้วโง่มากเลยตอนเด็กเขาให้อยู่ก็อยู่นะไม่ได้ล็อกประตูด้วย เปิดออกมาก็ได้ก็งงเหมือนกัน
กลัวอะไร
กลัวไม่มีเงินเงินเงิน <laughs> ทุกคนเป็นครับผมรู้
100 บาท
ฮะฮะฮะโหในเศรษฐกิจตอนนี้ใช้ยากมากเลยเรื่อง100 บาทนะตอนนี้ต้องกินเพื่ออยู่แล้วแหละใน1สัปดาห์7วัน3มื้อ27มื้อแสดงว่ามื้อหนึ่งเนี่ยประมาณ4บาทกว่าอยู่ไม่ได้ซื้อพวกขนมปังแล้วกันกินแค่ขนมปังกับน้ำแล้วก็ซื้อข้าวเปล่ามากับซีอิ๊วขาวแล้วกันเพราะผมกินมังเองตอนเช้า
เป็นคนใช้เงินเก่ง
เก่ง
ไม่ค่อยได้ใช้
ซื้อของเล่น
ใช้เงินคนอื่น เงินตัวเองไม่ค่อยได้ใช้ผมไม่ได้ตั้งใจไปช้อปปิ้งมา3เดือนแล้วทุกคนผมทำงานติดกันมา3เดือนแล้วอ๋อก็ช็อปออนไลน์ช็อปออนไลน์ก็มีซื้อของเล่น
อืมของเล่นขายไม่ได้หรอก
ใช่ อาจจะมีใช้เงินตัวเองซื้อของเล่นบ้างนิดหน่อยนิดหน่อย เพราะว่าของเล่นมันก็ไม่ได้ออกบ่อยขนาดนั้นไงใช่ไม่มีไม่ได้จริงๆ
อืม อายุเออนะใช่อยู่
อ๋อเหรอนะชอบไอยู
จัดคอนเสิร์ตกับไอยูครับผม
กับไดยอนทวาย
ไม่เขิน แล้วก็อยากฟังเขาร้องเพลง Palette แล้วก็ชวนเขาร้องเพลง Season of You ครับ
ขายของเก่ง
ชอบความเป็นศิลปินของเขา
อืม
ชอบการที่เขาแต่งเพลงชอบประวัติความเป็นมาของเขาชอบความพยายามชอบแบบการที่กว่าเขาจะมีวันนี้ครับ
ไปเจอ
ไม่มีมีไหม <laughs> ยังไม่เคยเจอเลยฮะ รออยู่ครับผมรอโอกาสที่จะได้ร่วมงานกัน
โถ
เออ
ขนาดในเกาหลีเองยังไม่ค่อยได้กันมันต้องใช้ชีวิตในป่ากับกาวจะทำอย่างไร
เราเป็นคนที่ชอบเดินป่าชอบขึ้นเขาอยู่แล้วผมว่าน้องน่าจะมี survival skill อยู่อย่างแรกเราต้องหาผลไม้ก่อนในป่า
คิดจริง
ก็อาจจะต้องจับปลามั้ง safety สุดส่วนพวกเห็ดเนี่ยอันตรายผมว่ากลับหน้าจะหยิบเห็ดพิษมาให้ผมกิน ผมว่าเราอาจจะใช้ sense บางอย่างนะในการออกจากป่าได้เช่นการปีนต้นไม้ไปสูงๆเพื่อดูว่าตอนนี้ location เราอยู่ที่ไหนหรือว่าการดูการฟังเสียงของสัตว์ละกันเพราะว่ายิ่งป่าลึกอะผมว่าเสียงอาจจะเยอะโซนเสียงเบาๆอะคือโซนใกล้เมืองเสียงสัตว์จะน้อยลง
จริงจังมาก
นี่ทำไมดูจริงจังมากเลยนะ <laughs> คือแบบจริงจังมาก
ดูหนังเยอะ
แบบมี skill ได้หนึ่งวันได้ออกแน่นอนป่าเนี่ย
เวลากลัฟชอบเดินไปข้างหลังหรือว่าอะไรเงี้ยน้องชอบเดินไปเลยทุกคน
แบบแอบหลบอะ
คือไม่ได้แบบจะเดินไปทำอะไรแล้วเดินไปเลยแล้วค่อยเดินกลับมาน้องเป็นคนที่ลมเยอะต้องเลยบ่อย
คือเลอไปแล้วตลอดตลอดทุกครั้งที่เจอ
ๆตลอดเวลาใช่ตลอดเวลา
นอกจากเลอแล้วชอบแกล้งไหม
ไม่แกล้งเลยมาคอนนึกก่อน
จำเขาไม่ค่อยแกล้งอ่ะ
น่าจะไม่แกล้งหรือมันแกล้งแล้วผมไม่รู้ตัวก็ไม่รู้
อืม
ผมเหรอครับผมก็ไม่ค่อยแกล้งน้องนะทำไมถึงบอกว่าผมแกล้งน้องนึกไม่ออกเลยนะว่าแกล้งอะไรแต่ก็จะชอบยิ้มแป้นๆน่ะยิ้มไง
อืม เออ
เออ
ยิ้มนี่แบบแป้นๆนะ
นั่นแหละเอื้อ
เอ้ย น่ารักอืม
น่ารักไหม ในความพูดแบบมีความจริงจังแฝงอยู่ที่แบบจริงจังทำไมทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น
ใช่ใช่เขาดูแบบเหมือนเป็นคนที่แบบ
คำถามที่ไม่น่าจะซีเรียสมาก
ใช่
สมมติว่าไอเช่นคำถามว่าให้เงิน100 บาทใช้ทั้งอาทิตย์
เออเออเออ
ถ้าเป็นกลัฟตอบก็อาจจะแบบว่าผมนอนอยู่บ้านครับให้แม่เลี้ยง
เออเออเออนะ
กินกับข้าวที่บ้านครับไม่ไปไหนให้แม่จ่ายแต่มิวแบบหารวันหารมื้อหารแบบ มิว
เหมือนน้องอ่ะอ่านมาเยอะ ดูก็ดูมาเยอะอะไรสื่อกรรมอ่ะใช
เออแล้ว ตรรกะเยอะ logic เยอะตรรกะเยอะแบบคิดอะไรก็แบบพอเขาถามก็จริงจังไปซะหมดไง
่ อืม
ถ้าแบบแม่น้องคนอื่นอาจจะแบบ ผมจะหลับครับนอนตลอดกินแต่น้ำเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ไม่ซื้ออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่นี่แบบ พ่อก็นั่นแหละเขาก็เป็นคนื
อ ม
สัมดูสัมไปเรื่อยๆก็จะรู้เลยว่ามิวก็เป็นมิวแบบนี้แหละเนาะก็จบไปแล้วอีกหนึ่งคลิปกับความน่ารักของมิว
ของน้องมิว
<laughs> เขินดูแล้วเขินทุกครั้งเขินทำไม ก็ไว้กลับมาดูคลิปใหม่คลิป
ต่อไป
ใหม่กันต่อไปกันครั้งหน้านะคะวันนี้ไปแล้ว
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายกี
ย